ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยไหมคะเวลาที่เราทำสื่ออะไรออกไปแล้วเราก็ Public View Link ออกไปจาก Canva เนี่ย เราก็อยากจะเห็นข้อมูลหลังบ้านว่ามีคนเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ สิ่งที่เราเนี่ยสื่อออกไปใน Public View Link ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกสารนะคะ ที่เป็น Canva Doc หรือว่าจะเป็นตัว Presentation ที่เรานำเสนอข้อมูลหรือว่าสื่อออกไปด้วย Public View Link เนี่ย เราอยากจะเห็นว่ามีคนมาเข้าดูมากน้อยแค่ไหน เมื่อก่อนเนี้ยส่วนนี้เราจะดูได้เฉพาะที่เป็น Canva เว็บไซต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของ Canva เว็บไซต์ตัว Analytics ที่ดูข้อมูลหลังบ้านเนี่ยก็จะเก็บไว้เฉพาะที่เป็น Canva Pro เท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ Canva นะคะ ใจดีค่ะ ใจดีกับเราอีกแล้ว เปิดฟีเจอร์นะคะ ออกมาใหม่เลย เวลาที่เราแชร์แบบ Public View Link นะคะ อ่า เดี๋ยวไปลองทำกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่เป็น Presentation นะคะ เราจะคลิกนะคะเพื่อที่จะแชร์แบบ Public View Link นะคะ เราก็ไปที่แชร์มุมขวาบนนะคะ จากงานออกแบบของเรา เราก็เลื่อนลงมาที่ Public View Link ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปจัดการนะคะ ในส่วนของ Public View Link นะคะ เราลอง Copy นะคะ Public View Link เนี่ย แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะคะ เราจะเห็นนะคะ ฟีเจอร์ใหม่ที่ติดมากับตัว Public View Link หรือว่าเป็นการแชร์แบบให้ดูได้อย่างเดียวเลยนะคะ เขาจะมี Notify me when access นะคะ ก็คือเวลาที่มีคนเข้าชมเนี่ย ให้แจ้งเตือนมาที่เราด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะปิดนะคะ ไม่ให้แจ้งเตือนก็ได้ หรือว่าเลื่อนคลิกหนึ่งครั้งเพื่อให้สไลด์นะคะ ไปที่เปิดนะคะ ก็คือเปิดให้มีการแจ้งเตือนมาที่เรานะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านได้นะคะ ซึ่งข้อมูลหลังบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกนะคะ จากตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะรีเซ็ตนะคะ หรือนะคะ อันนี้เรา Copy นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราส่งให้เพื่อนนะคะ แล้วก็จะดูเองด้วยนะคะ เวลาจะดูเองเราก็มาคลิกนะคะที่ Incognito Window นะคะ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราได้เมื่อครู่เนี่ยวางลงไปนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นการเข้าถึงข้อมูลนะคะ ที่เราเข้าถึงข้อมูลที่มีการ Public View Link ออกไปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าของ Canva นะคะ เราไปดูซิว่ามีการแจ้งเตือนไหมหลังจากที่เราได้เข้าไปแล้ว อ่า มาแล้วค่ะ การแจ้งเตือนนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณซ้ายมือเหนือภาพโปรไฟล์ของเราที่เขียนว่า Notifications นะคะ ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปที่รูปกระดิ่งนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อนะคะว่ามีคนเนี่ย someone นะคะ visit Google Map นะคะเรา ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามี someone visit Google Map นะคะ ผ่าน Public View Link เราก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีการแจ้งข้อมูลขึ้นมาว่าตอนเนี้ยในลิงก์ที่เรา Public ออกไปนะคะ มีคนเข้ามาดูแล้วนะคะ มีคนเข้ามาดูแล้วจำนวน สาม ครั้งนะคะ ก็ดูผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็แล้วกันนะคะ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ ก็แสดงทำให้เราเนี่ยได้เห็นข้อมูลหลังบ้านว่า เอ๊ะ ลูกค้าเราที่เข้ามาดูข้อมูลร้านค้าของเรานะคะ หรือมาดูข้อมูลขององค์กรของเราเนี่ย เขามาอยู่กับหน้าเว็บของเรานะคะ หรือว่าหน้าตัว Public View Link ของเราเนี่ยนานแค่ไหนนะคะ จะมีช่วงเวลาให้ด้วย แล้วก็มีบอกด้วยว่าเข้ามาจากอุปกรณ์อะไรนะคะ เป็น Windows User เป็น Android User นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการแล้วก็ทำข้อมูลของหน่วยงานหรือว่าร้านของเราเนี่ยได้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดมีคนเข้ามาดูเราเนี่ยผ่านมือถือเยอะๆ เราก็ควรที่จะทำข้อมูลในแบบแนวตั้ง เพราะว่าเขาดูผ่านมือถือกันเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นการ support นะคะ ในการที่เราจะตัดสินใจทำงานออกแบบอะไรเนี่ย เพื่อให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คิดว่าฟีเจอร์นี้นะคะจะเป็นเทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้ในการทำงานการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ